เหตุการณ์ล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส ยุทธนาวีเกาะช้าง ตลอดจนแนะนำย่านการค้า ชุมชนท้องถิ่นเมืองตราดในปัจจุบัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์ต่อนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะอภิฏฐะเรถะกัลยาเนควรใฝ่หาความดี
และปิดท้ายวันนี้ค่ะไปชมความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าบนยอดภูชี้ฟ้าในวันคริสมายันนะคะซึ่งเป็นวันที่มีเวลากลางวันยาวที่สุดในรอบปีและยังเป็นวันเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศทางซีกโลกเหนือและเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศในซีกโลกใต้อีกด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ